สวัสดีครับ เช้านี้ ก็ มาดูงานนะครับ ซึ่งหลาน ได้มีการ นะครับนี่ ตั้งเสาแล้วก็ หล่อเสาแล้ว นะครับนี่ แน่นครับแน่น อันนี้ต้นแรกนะครับ อันนี้ตั้งเสาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ใช้เวลาในการทำกลางคืนนะครับช่วงหัวค่ำ ในการทำ อันนี้ก็รอเรียบร้อย นะครับรอแห้งรอแห้ง ไปดู ตัวต่อหัวเสาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรูปถ้วยก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับเนี่ยเตรียมที่จะ ไปต่อยอดเสาแล้วเห็นไหมครับ นี่หัวเสาเตรียมแล้วครับ ทั้งหมด25ต้น ครับบวกกับ ติดข้างฝาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเดินข้างฝาไป จากตรงนี้ไป เลาะไปเลาะไป ลงนู่นนะครับนี่ หลานก็ตัดต้นไม้เรียบร้อย ต่อไป หลาน ซึ่งเลิกงานในช่วงเย็นนะครับก็ กลับมานะครับเนี่ยฮะมาร้อยละตอนนี้ครับ ก็ดึงสายไฟเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาหัวต่อเสานะครับพร้อมที่จะ ร้อยใส่สายไฟ นะ เพื่อที่จะ ต่อบนหัวเสาได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะ ทำกัน ก็นี่เวลาก็ประมาณ 5 โมงกว่าแล้วครับ5 โมงเย็นนะครับ โอเคครับผม เห็นไหมครับพอร้อยสายไฟก็ วางหัวเสาเนี่ยนะครับตามเสา ช่วยกันครับน้องสาวก็มาช่วยด้วยครับหลานตัวเล็กก็วิ่งเล่น มาช่วยเหมือนกันครับช่วยเกะกะ
สายมันก็หย่อนมันก็ดึงไม่ตึงเลยดิ
นะครับ
สายก่อน
<laughs> ทำกันเองครับ นะ ลูกหลานด้วยก็มาช่วยกันทำ ครับนี่
ไหนอะ เนี่ยหมดแรง
นี่ หลานลูกของน้องสาวคนเล็กครับ ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้วนะครับใกล้ๆจะมืดแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยวางตามเสา เพื่อสะดวกในการที่จะขึ้นเสานะครับจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง นะครับ มืดแล้วครับดูครับเนี่ยตอนนี้ก็ ต่อหัวเสาแล้วครับ ต่อหัวเสาพร้อมกับดึงสายไฟ ให้มันตึงนะครับ แล้วก็มัด ด้วยลวดอลูมิเนียมครับ
ตีนะ
อันนี้หลานชายเป็นคนมัดอยู่ครับ ทำกันกลางคืนเลยครับเนี่ย ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศในยาม ในช่วงหัวค่ำนะครับ ลุงพันก็ช่วยครับเนี่ย ช่วยดึงช่วยคอยตัดลวด นะครับเนี่ย ตัดลวดเช็ค ลวด ดึงสายช่วย หลานชายนะครับหลานชายก็ เอาไม้เนี่ยครับไปต่อที่หัวเสาครับ คลิปนี้นะครับ ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เช้านะครับก็จะ มาถ่ายนะครับดูผลงานครับ คิดว่าน่าจะเสร็จในคืนนี้ครับ ในการเดินสายไฟ จากบ้านเข้าสวนระยะทาง300กว่าเมตรครับ เอาแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ไลค์นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็ช่วยกดติดตาม ในคลิป ของ ลุงพันธ์บ้านสวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ